สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ราคา เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวไทยซิ่งครับกราบสวัสดีไปยังแฟนเพจ บ่าวไทยกันลานครับผม เอาครับคลิปนี้พามาชม เจ้าคุณปู่ หกพันหก ที ห้า ปรับนา ดันขี้หินแห่ หรือว่าหินลูกลังแม่ลังพ่อลัง โอ้ย โอ้ไว้คักรถคันนี้ครับ เออ หินเป็นหินครับบ่มีดินโอ้ดินก็มีดอกพ่อย่อยเนี่ยว่าบ่มีขี้ดินปฏิบ่เสื้ออีกละ หินสมดินละ เอา คลิปนี้ก็พิกัดพิกัดนะครับอยู่ที่ บ้านแดง ตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศสลาดครับ กับเจ้า หกพันหก แหม่ ระดับอาจารย์อีกหนึ่งท่านครับ มากับบักกล้องกิเลียนผานหลังนี่ พันสามใบยี่สิบหกนิ้วเต็มๆแล้วก็เคียงคู่ด้วยเจ้าหนู ไวจิ๋วพลังแจ๋ว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด พลัง เอส พี เอาเบิ้งคันนี้แล้วกันพี่น้องเอ้ย โกยยัมโบ้มา เบ๊บ ไม่ ให้ว่าไปให้ไปหน้านี่ขี่มอไซค์ไม่ ต้องกังวลว่าสิแสลกขี้ดินทรายนะครับเพราะว่าปูขี้หินแห่ให้เรียบร้อย ปรับที่หน้าปรับที่หน้าปรับแล้วบ่แล้วครับนี่น้ำมีอยากให้เสมอบ่เสมอเป้งใส่บ่ท่าน น้ำบ่ทั่วบ่ถึงยูให้อีก ขากลาย มื่อนี้ก็อยากล่มจักหน่อยนะครับ ลมเข้ากล้องลมเข้าแก้งก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำแหน่กันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับการทำงานของเจ้า หกพันหก ครับ แกแต่เก่าระดับ ตำนาน รถไถฟอร์ดเกิดแต่พร้อมบ้านเผลอๆเกิดก่อนบ้านอีกครับ สิบแปดจุดสี่ขอบสามสิบบักกิ้งล้อหลังนะครับ แปดขีดสิบหกนี่บักกิ้งล้อหน้า แม่นแปดบ่ล่ะแม่นบ่แม่นก็สร้างคอยว่าไปล่ะ โอ้สวยงามครับ ลมมากครับวันนี้ อาจสิเห็นห่มผมเป็นบางจังหวะด้วยครับเด้อลมมันพัดแห้ง เอาห่มขวางลมไว้ครับ เอาเสียงเงียบๆครับเสียงบ่ดังเลย รถคันนี้นะครับประเภทว่าเมียจมได้ยินนะครับ ฟิตเครื่องมาแล้วปีที่แล้วนะครับ เอ้ยใบมีดดันดินหนาจุกๆใหญ่ๆหล่นๆครับ บ่ค่อยเจ้ยปานใดเด้ใบมีดรถคันนี้ บ่แม่นบ่เจ้ยอันอันมันบ่สวยหัวมันนะ ข้างมันนั่น มันบ่งุ่มขึ้นขึ้นทั้งเทิงหลายปานใดมันอยากเป็น ใหญ่ๆอยู่เต็มๆปกติใบมีดรถไถฟอร์ดนี่ตีนมันสิเป็นใหญ่ๆทั้งเทิงมันสิเป็นน้อยๆเด้ แบบ ใบมีด รถ kubota เอ็ม เจ็ดสิบ น่ะนะมันสิสวยๆเขาคือใบมีดรถสามหก รถสี่ห้ารถสามสี่นั่นแหละประมาณนั้นครับ อันนี้ใบมีดมันจะเป็นเต็มๆใหญ่ๆทึกๆครับ รถมันแห้งนะนะว่าท่านละว่า พ่น มัมอีเล่แท้แถดเนี่ย เขาเกียร์นี่บ่มีขวกบ่มีขากครับ แน่นอนจริงๆครับ สำหรับเจ้า หกพันหก ลำนี้ ถือว่า ไม่ธรรมดาอีกแล้วครับท่านนะครับ ล่มก็มาเป็นบาทเป็นบาทพี่น้องเอ้ย เอาไว้หัวจักล่ะ หลังจากที่เป่งน้ำใส่ มันต่ำทั้งพุ่นมาสั่นแล้วว่า ไล่ไปเลยบาน โอ้ลงหางไม่งอดแล้วครับ ห่วยไถเราทั้งหลังก็เป็นเด้ โอ้ อย่ามาขวางเหลี่ยมอ้ายเด้อน้อย อ้ายทายอยู่ทั้งนี้นี่ <laughs> เบื้องหลานผมที่แหละครับ มันมากรถด้วยกันนี่นั่น ไปไสไปน้ำเบิด มากไงหน่อย อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ